สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุวิทย์ แซะพระมหาไพรวัลย์ถ้ารวยก็เอาเงินมาแจกผู้เดือดร้อนโควิดบ้างจากกรณีที่พระมหาไพรวัลย์วรวโนโพสต์เฟซบุ๊กถึงเพจหนึ่งที่นำเรื่องราวไปลงว่าพระมหาไพรวัลย์รับเงินจากการบรรยายธรรมถึง 40,000 บาทและแจ้งความคนโพสต์และองค์กรเอาข้อมูลมาเปิดเผยนั้นซึ่งล่าสุดวันที่ 6 พฤษภาคมนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระได้โพสต์เฟซบุ๊กโดยมีข้อความถึงพระมหาไพรวัลย์ว่าไหนว่าท่านมหาเป็นพระดีพระแท้พระรักษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดไงล่ะแล้วพระวินัยข้อนี้มหาว่าไงโกศิยวรรคที่2สิกขาบทที่8ว่าด้วยภิกษุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้เป็นนิสสักคีปาจิตตีทำไมเรื่องนี้มหาคนดีที่หนึ่งไม่เคยพูดเลยล่ะถึงวันนี้เงินในบัญชีมีเท่าไหร่แล้วล่ะรวยนักก็เอาออกมาแจกจ่ายชาวบ้านหรือกองเชียร์ที่เขาประสบภัยโควิดดูบ้างเพื่อจะรู้คำว่าโลกธรรมที่ควรจะต้องละเขาทำอย่างไรขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ